สวัสดีครับ สืบเนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนนะครับ ไปบันทึกกรณี ที่ สิ่งปลูกสร้างที่มีลักษณะของการอยู่อาศัยและค้าขาย นะครับ แล้วบันทึกผิด แบบนะครับ ทำให้เวลาเรานำเข้า LTAX ออนไลน์นั้นอาจจะเกิดปัญหาด้วยนะครับ ดังนั้นจึงขออธิบายวิธีการบันทึกกรณี บ้านอยู่อาศัยและมีการค้าขาย ในอาคารหลังเดียวกันนะครับ โดยตรงนี้นะครับถ้าเราอ้างอิงนะครับ ตามหลักของตัว กฎหมายนะครับ เราจะอ้างอิง ตามนี้นะครับ แต่ว่าผมจะขออนุญาตนะครับ ดูโจทย์ตามนี้ก่อน โจทย์ที่เราทดลอง สมมุติขึ้นมานะครับ ชื่อนาย3นามสกุลทดลองนะครับบ้านเลขที่44หมู่1โฉนดนะครับไม่ทราบเลขที่เอกสารสิทธิ์นะครับ ระหว่าง แล้วก็เลขที่ที่ดินที่ 20 หน้าสำรวจนะครับ254เนื้อที่1ไร่3งาน50ตารางวา ราคาประเมินอยู่ที่200 บาท2,000 บาทโทษทีนะครับ สร้างเป็นตึกชั้นเดียวขนาด10x 12นะครับ แล้วก็อายุ สิ่งปลูกสร้างคือ 10 ปี นะครับมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ แสดงว่าเป็นบ้านหลังหลักของเขานะครับ โดยแบ่งหน้าบ้านนะครับ ขายของชำอยู่ที่10x 6นะส่วนที่เหลือนั้นเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ตามรหัสแปลง iTag GS คือ 40A352 นะครับ ซึ่งตามหลักของกฎหมายแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องไปอ้างอิงก่อน มาตรา 38 นะครับ กรณีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างใดที่มีการใช้ประโยชน์หลายประเภทนะครับ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดเก็บภาษีตามสัดส่วนของการใช้ประโยชน์ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ร่วมกันประกาศกำหนดนะครับ ดังนั้นท่านจะเห็นได้ว่านะครับเขาบอกว่าให้จัดเก็บตามสัดส่วนการใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งเราจะมาแยกสัดส่วนการใช้ประโยชน์ดังนี้นะครับ ส่วนที่ 1 ก่อนเป็นส่วนที่อยู่อาศัย บ้านหลังหลักนะครับ ดังนั้นตัวบ้านหลังหลักนี้นะครับ สัดส่วน ที่อยู่ข้างหลังนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ยกเว้นนะครับตาม 50 ล้าน ตาม มาตรา 41 นะครับ ยกเว้นให้ 50 ล้านนะครับ ส่วนที่อยู่อาศัยเขาจะไม่ได้จ่ายภาษีนะครับ แต่ท่านมาดูส่วนข้างด้านหน้านะครับที่มีการค้าขาย ตรงนี้ นะครับจะต้องเป็น 3 ใช้ประโยชน์อื่นที่ไม่ใช่เกษตรหรืออยู่อาศัยนะครับ ซึ่งด้านหน้านี้จะต้องเสียภาษีนะครับ จะต้องเสียภาษีในอัตราที่ 0.3 ของ มูลค่าฐานภาษีนะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องแยกสัดส่วนให้ชัดเจนก่อนว่าส่วนไหนที่เป็นลักษณะของอยู่อาศัย ส่วนไหนที่เป็นลักษณะของการค้าขายนะครับ ซึ่งวิธีการบันทึกเราจะบันทึกใน LTAX 3000 แบบ ตัวอย่างที่จะให้เห็นภาพต่อไปนะครับ ตัว LTAX 3000 นะครับ เราเข้าที่คำว่าทะเบียนทรัพย์สิน ข้อมูลทรัพย์สิน บันทึกและค้นหาข้อมูลเจ้าของทรัพย์สิน ค้นหาชื่อก่อนนะครับ ตามโจทย์ข้อนี้นะครับ ชื่อนาย3เราก็ค้นหาชื่อนาย3นะครับ เมื่อไม่ปรากฏชื่อแล้วเราก็ ปิดออกไปนะครับ แล้วก็เพิ่มชื่อได้เลยนะครับ นาย3ลองกลุ่มทดลองก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นชื่อที่ทดลองขึ้นมานะครับชื่อที่สมมุติขึ้นมานะครับ บ้านเลขที่44หมู่1เรากดบันทึกไปนะครับ เราเลือกที่เมนูทะเบียนทรัพย์สิน นะครับ แล้วก็เพิ่มแปลงที่ดิน เราใส่ตรงรหัสแปลงก่อนนะครับ รหัสแปลงตาม LTAC GS นะครับ ก็คือ 40 A 352นะครับ ประเภทเอกสารสิทธิ์นะครับ เป็นโฉนด เลขที่เอกสารสิทธิ์นะครับ เราไม่ทราบนะครับ จึงเว้นก่อนนะครับ ระหว่าง 49 35 0446นะครับ เลขที่ที่ดินที่ 20 หน้าสำรวจ 253 เนื้อที่1ไร่3งาน 50 ตารางวา ราคาประเมินที่ธนารักษ์กำหนดให้อยู่ที่ 2,000 บาท กดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเพิ่มการใช้ประโยชน์หลังจากที่เรากดบันทึกแล้วเราจะเพิ่มการใช้ประโยชน์นะครับ เราเลือกการใช้ประโยชน์ตามนี้นะครับ เนื่องจากว่านะครับเป็นลักษณะของการใช้ประโยชน์ นะครับ ในสัดส่วนเขาเรียกว่าหลายประเภทนะครับ เราจึงต้องเลือกคำว่าการใช้ประโยชน์ที่หลายประเภทนะครับ แล้วก็ใช้เอง เรากดบันทึกไป ใช้ประโยชน์เป็นหลายประเภทแล้วนะครับ เราจะเลือกตรง การใช้ประโยชน์ของที่ดินนะครับ เพื่อจะเพิ่มสิ่งปลูกสร้างนะครับ เราจะเพิ่มสิ่งปลูกสร้างทางด้านขวามือนะครับ เราก็เลือกตามโจทย์ก่อนนะครับ อ่านตัวนี้เลขที่ 44 หมู่ 1 เป็นลักษณะของบ้านตึกชั้นเดียวนะครับ เป็นตึก จำนวน 1 ชั้น ขนาดตัวอาคารนะครับก็คือ 10 คูณ 12 สร้างมาแล้ว10 ปีนะครับ เมื่อเราบันทึกครบเสร็จแล้วนะครับ เมนูจะขึ้นมาตรงด้านของมูลค่าทรัพย์สินนะครับ ขึ้นมาบันทึกแล้วนะครับ เราก็กดเพิ่มการใช้ประโยชน์นะครับ การใช้ประโยชน์ตามที่เราทราบแล้วนะครับว่าการใช้ประโยชน์ของ บ้าน พักอาศัยและค้าขายอยู่หลังเดียวกันนะครับ เราจะเรียกการใช้ประโยชน์นะครับ แบ่งสัดส่วนออกไปเป็น2อย่างนะครับ อย่างที่1ก่อนนะครับ คือมีการค้าขายนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเลือกส่วนนี้นะครับว่าเป็นอื่นๆที่ไม่ใช่เกษตรหรืออยู่อาศัยนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะ เช็คข้อมูลนะครับว่าส่วนค้าขายนั้นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งท่านต้องมีการ ไปสำรวจนะครับ แล้วก็แยกส่วนค้าขายออกมาก่อนนะครับเราเลือกส่วนที่อื่นๆที่ไม่ใช่เกษตรหรือ อื่นๆนะครับ เลือกอื่นๆก่อนนะครับ แล้วก็เลือกชั้นที่1นะครับ ขนาดที่มีการค้าขายท่านต้องแยกออกมาให้ชัดเจนก่อนนะครับ ว่ามีค้าขายเท่าไหร่ แล้วก็หมายเหตุด้วยนะครับ ว่าส่วนนี้คือค้าขาย เพื่อให้ท่านสามารถเก็บภาษีส่วนนี้ได้ถูกต้อง เราก็กดบันทึกไป ส่วน LTAX 3000 นั้นนะครับ ยังไม่มีเมนูที่ ลบส่วน ที่เหลือออกได้นะครับ ท่านต้องใช้เครื่องคิดเลขคิดออกนะครับ ซึ่งตรงเนื้อที่ตัวอาคารทั้งหมดคือ 120 นะครับ แต่ใช้ประโยชน์ไปแล้ว 60 ตารางเมตร ดังนั้นเราจะเพิ่มอีกรอบหนึ่งคือส่วนที่อยู่อาศัยนะครับ เราก็เลือกตรงนี้ว่าใช้เองนะครับ ส่วนที่2นะครับ เป็นลักษณะของบ้านหลังหลัก ตรงนี้จะได้สิทธิ์ยกเว้นที่ 50 ล้านนะครับ เราก็เลือกบ้านหลังหลักให้เขาก่อน 2-1 นะครับ ชั้นที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ เนื้อที่ที่เหลืออยู่ก็คือ 60 ตารางเมตรนะครับ ท่านก็บันทึกไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรากดบันทึกแล้วเราก็เพิ่มรูปได้เลยนะครับ เพิ่มรูปนะครับ ท่านก็เลือกรูปร้านค้าขึ้นมานะครับ ว่าเป็นร้านค้าแบบไหนนะครับตัวอย่างรูปตรงนี้เราก็จะเลือกรูปขึ้นมานะครับ ก็กดบันทึกไป เราก็จะได้รูปแล้วนะครับ แล้วก็ปิดออกไปนะครับ แล้วก็ปิดออกไป เสร็จแล้วเราจะนำเข้าสู่ออนไลน์ยังไง ท่านมาดูหัวข้อต่อไปนะครับ วิธีการนำเข้าออนไลน์ การนำเข้าออนไลน์นั้นเราต้องเลือกตัว โปรแกรมเสริมขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งโปรแกรมเสริมเมื่อท่านได้แล้วนะครับ เมื่อท่านได้โปรแกรมไปแล้ว ท่านสามารถนำเข้าออนไลน์ได้ โดยวิธีการนำเข้าออนไลน์ขั้นตอนมีดังนี้นะครับ การนำเข้าออนไลน์นะครับ ขั้นตอนคือท่านต้อง ใช้โปรแกรมเสริมของเรานั้นนะครับ กดถอดรหัสก่อนนะครับ ถอดรหัสแปลง แล้วก็ตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ กดถอดรหัส รอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะถอดรหัสให้นะครับ แล้วก็กดตั้งค่าระบบ เราก็ ตกลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบ แล้วก็เลือกตรงคำว่า LTAX เข้าสู่ระบบ LTAX ออนไลน์นะครับ ไปที่เมนูทะเบียนทรัพย์สิน ข้อมูลทรัพย์สิน นะครับ แล้วก็เริ่มต้นเราจะนำเข้าเจ้าของทรัพย์สินก่อนนะครับ กดนำเข้าเจ้าของทรัพย์สินนะครับ อันดับแรกก่อน นำเข้าเจ้าของทรัพย์สินก่อนนะครับ ระบบจะทำการไปเช็คชื่อก่อนนะครับ ว่ามีรายชื่ออยู่ในระบบหรือไม่ ถ้ามีระบบก็จะปล่อยผ่านนะครับ โดยที่ตอนนี้ระบบได้ทำการเช็คชื่อแล้วนะครับ ว่ารายชื่อใดที่มีอยู่ในระบบแล้ว ระบบก็จะปล่อยผ่านไป ส่วนรายชื่อใดที่ยังไม่มีในระบบนะครับ ระบบก็จะทำการเพิ่มให้ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปเพิ่มเองนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นระบบที่ทำงานด้วยระบบอัตโนมัติ เมื่อเราเพิ่มเจ้าของทรัพย์สินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ จะเพิ่มทรัพย์สินต่อไป ทรัพย์สินแรกที่เราต้องเพิ่มก็คือเราจะเพิ่มทรัพย์สินที่เป็น ที่ดินก่อนนะครับ เราก็เลือกเพิ่มที่ดิน ระบบก็จะทำการบันทึกที่ดินให้ ตามข้อมูลที่เราบันทึกจาก LTAX 3000 มา ตอนนี้ระบบก็ทำการบันทึกข้อมูลที่ดินก่อน ซึ่งระบบจะทำการบันทึกเองโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไป พิมพ์นะครับ ซึ่งระบบจะทำงานเองอัตโนมัติ เราเพียงแต่นะครับดูข้อมูลที่ให้ถูกต้องก่อนแล้วเสร็จแล้วส่วน ข้อมูลนั้นจะนำบันทึกเข้าสู่ LTAX ออนไลน์เองอัตโนมัตินะครับ จากที่เราเพิ่มดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเพิ่มรายการสิ่งปลูกสร้างต่อนะครับ ซึ่งวิธีการเพิ่มรายการสิ่งปลูกสร้างนะครับ ท่านก็ไปที่ทะเบียนทรัพย์สิน ข้อมูลทรัพย์สินนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมเราขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็กดนำเข้าสิ่งปลูกสร้างต่อได้เลยนะครับ เราเลือกสิ่งปลูกสร้างนะครับ กดนำเข้านะครับระบบจะทำการบันทึกสิ่งปลูกสร้างให้ท่านเองอัตโนมัติ โดยที่ท่านไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งบันทึกเองนะครับ ตอนนี้ระบบก็ได้ทำการบันทึกให้แล้วนะครับ ท่านก็จะมองเห็นภาพของการบันทึกสิ่งปลูกสร้างนะครับ ซึ่งระบบก็จะบันทึกตามข้อมูลที่เราบันทึกมาจาก LTAX 3000 แต่ระบบก็จะคัดลอกข้อมูลจากนั้นมาเข้าสู่ LTAX ออนไลน์ให้ท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องเสียเวลานั่งบันทึกเองนะครับ ปล่อยให้ระบบทำงานเอง อันนี้คือข้อมูลที่เราจะได้จากข้อมูลการบันทึกจาก LTAX 3000 มาเข้าสู่ LTAX ออนไลน์นะครับ ถ้าข้อมูลที่ท่านบันทึกจาก LTAX 3000 ถูกต้อง ส่วน LTAX ออนไลน์นั้นก็จะได้มาครบและก็ถูกต้องเช่นกันนะครับ ก็ท่านจะเห็นภาพว่าการบันทึกโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์ทำงานเองนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บันทึกรายต่อไปไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เราบันทึกนาย3เข้ามานะครับซึ่งท่านจะเห็นภาพว่านาย3นั้นการใช้ประโยชน์นะครับเป็นลักษณะของหลายประเภทรหัสแปลงก็จะบันทึกตามที่เราบันทึกจากข้อมูล LTAX 3000 นะครับตัว LTAX ออนไลน์ก็จะได้ข้อมูลเช่นเดียวกัน ก็ เห็นภาพของการบันทึกมานะครับ แต่ว่านาย3นั้นมีการใช้ประโยชน์2ครั้งนะครับระบบก็จะทำการบันทึกการใช้ประโยชน์2ครั้งนะครับที่มีลักษณะของค้าขายและอยู่อาศัยด้วยนะครับท่านมาดูนะครับนาย3นั้น มีได้ทรัพย์สินอะไรมั่งจาก LTAX 3000 ย้ายมาสู่ LTAX ออนไลน์นะครับเริ่มต้นจากที่ดินนะครับท่านจะเห็นภาพว่าที่ดินนั้นมีการนำเข้ามานะครับแล้วก็มีการใช้ประโยชน์เป็นหลายประเภท เหมือนกับที่ท่านบันทึกใน LTAX 3000 นะครับ LTAX ออนไลน์ก็จะเป็นหลายประเภทเช่นกัน ส่วนสิ่งปลูกสร้างนะครับท่านมาดูนะครับสิ่งปลูกสร้างก็จะมีการใช้ประโยชน์อยู่2อย่างนะครับ มีอื่นๆที่ไม่ใช่เกษตรหรืออยู่อาศัยเห็นไหมครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นลักษณะของบ้านหลังหลักด้วยนะครับ ก็การใช้ประโยชน์ก็จะมาเช่นกันกับที่ท่านบันทึกจาก LTAX 3000 ก็จะย้ายเข้าสู่ LTAX ออนไลน์เลย เมนูต่อไปนะครับเราจะบันทึก รูปเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้ท่าน ทำได้ข้อมูลที่สมบูรณ์นะครับเราท่านก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วเลือกการเพิ่มรูปภาพสิ่งปลูกสร้างนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ ระบบจะทำการค้นหารหัสสิ่งปลูกสร้าง และทำการ ค้นหารูปให้เรานะครับท่านการค้นหารูปถ้ามีการ นะครับบันทึกแล้วมีคำล่าช้านะครับท่านสามารถกดช่วยโปรแกรมได้ นะโดยกดคำว่าบันทึกช่วยโปรแกรมด้วยนะครับเนื่องจากว่าการบันทึกรูปนั้นนะครับจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ของกรมนั้นอาจจะยังไม่รองรับนะเราก็ต้องกดบันทึกช่วยด้วยนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเป็นรูปไหนที่ไม่มีลักษณะของไฟล์ที่ใหญ่มากนะครับระบบก็จะทำการบันทึกได้รวดเร็วขึ้น นะ ตอนนี้ระบบก็ทำการบันทึกแล้วนะครับ สังเกตนะครับระบบจะทำการค้นหารหัสรูปรหัสสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาให้เราเอง แล้วก็ทำการบันทึก รูปภาพให้เราเองโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปค้นหารูปนะครับตอนนี้ระบบก็ทำการบันทึกรูปเรียบร้อยแล้ว ท่านมาดูนะครับว่าตรงสิ่งปลูกสร้างมีรูปถูกต้องตาม LTAX 3000 เราหรือไม่นะครับ LTAX 3000 ของเรารูปภาพเป็นแบบใด LTAX ออนไลน์ก็จะเป็นเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ LTAX 3000 รูปภาพเป็นแบบนี้ LTAX ออนไลน์ก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับอันนี้คือการย้ายข้อมูลจาก LTAX 3000 เข้าสู่ LTAX ออนไลน์นะครับส่วนใครที่ต้องการโปรแกรมนะครับท่านสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรายินดีที่จะให้บริการนะครับแต่ว่าท่านต้องมารับความรู้ในการอบรมก่อนเพื่อนำไปใช้งานได้ถูกต้องนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ